สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับฝากถึงเด่นบางพลัดนะ ถ้ายังรักชอบกันอยู่ในฐานะเพื่อนกันอยู่ก็ขอให้จบทุกอย่างนะครับ เนก็ทักแชทมาเอ็มก็ทักแชทมาว่าแกเริ่มอะไรอีกแล้วนะ พอเถอะครับ เราไม่ต้องไปพูดอะไรอีกแล้วเขาจะทำอะไรเราจบเราคือจบนะครับ ทำเรื่องสิ่งดีๆไปนะครับถ้าคิดว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ ผมไม่เคยหิวแสงด้วยนะครับหลังจากมีคลิปนั้นผมไม่เคยออกคลิปที่จะไปกระทบกระเทือนใครเลยนะ แต่อยากให้จบในฐานะเพื่อนนะครับ ถ้าไม่ฟังกันไม่เป็นไรนะครับ ผมถือว่าผมช่วยในสิ่งที่ผมช่วยไปแล้วให้เพื่อนไปแล้วนะครับแล้วเนี้ยต่อจากนี้ก็สุดแท้แต่แล้วจะเพื่อนจะคิดได้หรือไม่ได้ นะครับฝากด้วยนะครับแต่จบเถอะ เชื่อดิ และอะไรอะไรมันจะดีขึ้น เชื่อผมดีเด่น อยากให้จบในฐานะเพื่อนนะครับ ถ้าไม่ฟังกันไม่เป็นไรนะครับ ผมถือว่าผมช่วยในสิ่งที่ผมช่วยไปแล้วให้เพื่อนไปแล้วนะครับแล้วเนี้ยต่อจากนี้ก็สุดแท้แต่แล้วจะเพื่อนจะคิดได้หรือไม่ได้ นะครับฝากด้วยนะครับแต่จบเถอะ เชื่อดิ และอะไร